สวัสดียามเช้านะคะทุกคนตอนนี้แพรรี่ก็ตื่นแล้วนะคะ 6:29 น.นะคะ อากาศหนาวมากค่ะทุกคน แต่ดีบ้านมันแบบมิดชิดเลยอบอุ่นมาก แล้วก็นอนหลับสบายเลยนะคะ พาทุกคนมาชมวิวตอนเช้านะคะ ชมบรรยากาศยามเช้าที่รีสอร์ทนะคะ ก็ จะมีบ้านแบบอันนี้นอนได้4 คน นะคะนอนได้4 คน ก็ตรงนี้ก็จะต้องแบบขับรถขึ้นมานิดนึงนะคะ บ้านสวยนะคะทุกคนเนี่ยน่ารัก ใช่ดอกบัวตองไหมอะ สวยมากเลยทุกคนดอกใหญ่สด ดูดิสีเหลืองมันคล้ายดอกทานตะวันเนาะ เดี๋ยวขอดมกลิ่นดูสิ ทุกคนหอมอะดอกบัวตองหอมกลิ่นหอม เดี๋ยวต้องมาเดินออกกำลังกายนะคะทุกคน จะได้ไม่หนาวตรงนี้ก็มีบ้านนะคะ นี่บ้านอีก2 หลัง จริงๆอะแพรรี่อยากนอนห้องหลังนี้ นะคะแต่ปรากฏว่ามันนอน4 คนมันสำหรับ4 คน เขาก็เลยจัดห้อง เล็กให้เรานะคะทุกคน สวยอยู่ อากาศดีค่ะทุกคน วันนี้ท้องฟ้าสดใสนะคะไม่มีหมอกนะ อากาศดี นี่ก็อีกหลังนึง เนี่ยมุมมันจะสวยมาก อันนี้เป็นต้นพญาเสือโคร่งนะคะทุกคน ดอกเสือแต่ว่าที่ดูเนี่ยไม่มีดอกนะทุกคน ต้นนี้สวยมากเลยเขาจะปลูกไว้กับบ้านเกือบทุกหลังเลยทุกคน มันเป็นสีแดงนี่มีน้ำค้างด้วย สีแดง เพียบเลยจ้าสวยจริงๆเลย เดี๋ยวไปดูดอกไม้ตรงนี้นะคะทุกคน สวยเชียว บ้านหลังนี้สวยอะทุกคน อันนี้เราเจอดอกไม้สีชมพูสดใสนะคะ อากาศดีมากทุกคน สดชื่น สดชื่นแล้วก็เย็น เย็นหัว ตรงนู้นเป็นไร่สตรอเบอรี่นะคะ อย่าเดินออกกำลังกาย
น่ะเห็นไหม
เดี๋ยวเปียกแน่แหละ
ตรงนี้ตรงนี้
เช็คอินเช็คอิน
ลงลง
เดี๋ยวเสื้อหนาวเปียกนะลูกอ้ายโดนเสื้อหนาวแล้ว อย่าเช็คอินเช็คอิน เฮ้ย หอม หอมกลิ่นกาแฟ หญ้าเขียวมากทุกคน นะคะ โอเคนะคะทุกคนเดี๋ยวแพรรี่จะไปอาบน้ำนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวจะพาทุกคน มาเดินดูอีกรอบหนึ่งนะคะ